คนคุยเขามีใจให้กับคุณหรือเปล่าอ่ะมีใจสิจ๊ะนะดูจากพลังงานตรงนี้นะหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้รักคุณหลงคุณรักคุณหลงคุณนะ <laughs> เขาจะทิ้งคุณไหมเนาะเขาจะทิ้งคุณไหมเขายังรักคุณอยู่เลยค่ะน่าจะไม่ทิ้งนะคะ มีโอกาสที่เขาจะไม่ทิ้งดูเหมือนเขายังมีความรักให้กับคุณอยู่ขอขยายเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะแต่คุณต้องสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองเยอะๆนะถ้าเขาอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึก happy มีความสุขเขาจะไม่ทิ้งคุณแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีพลังที่หม่นหมองนะหรือว่าดูหดหู่อ่ะ เขาอาจจะไปหาความสดใสที่อื่นนะเขาก็อาจจะเปลี่ยนใจได้นะเพราะนั้นทำให้ตัวเองมีพลังงานดีๆเข้าไว้เนาะงานที่ทำอยู่จะดีขึ้นไหมงานที่ทำอยู่ดีขึ้นค่ะดีขึ้นแน่นอนนะดูจากพลังงานตรงนี้มีโชคลาภเข้ามาไหมโชคลาภมีกา นะอาจจะมาจากบ้านเรือนที่พักอาศัยหรือว่าคนในครอบครัวของคุณนั่นแหละนะคะที่จะมีโอกาสให้โชคให้ลาภกับคุณนะคะความสำเร็จในงานถามว่ามีโอกาสไหมมีนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องผ่านปัญหาอุปสรรคหน่อยนะเชื่อมั่นในตัวเองนะหนูทำได้หนูเก่งกว่าที่หนูคิดอีกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีขอแค่เชื่อมั่นในตัวเองเนาะโอเคคุณ